ก็ <coughs> ขอบคุณฝั่งผู้ชายก่อนแล้วกัน พี่วีก่อนเลย พี่วีก็คือเข้ามาตอนแรกคือหนูรู้สึกได้แบบว่าหนูไม่เกรงเลย หนูรู้สึกเป็นตัวเอง แล้วก็รู้สึกอบอุ่น รู้สึกว่ามันเหมือนมีมีคนหนึ่งที่คอยแบบเหมือนกระจายความสุขกับทุกคนอะเหมือนแบบบางบางครั้งเราเข้ามาแรกๆ เราจะรู้สึกเกรงกันหมดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะกับพี่วีอะหนูคิดว่าใช่ แต่หนูก็ยังแอบเขินอยู่ <laughs> นิดนึงใช่
อืมเข้าใจ
อันนี้ก็ขอบคุณจริงแล้วก็ถ้าทำอะไรที่แบบว่า <laughs> ไม่ดีกับพี่หรือว่าพูดอะไรที่แบบว่าเวลาหนูมองว่า <laughs> หนูพูดอะไรไปไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็แดเนียลคือแบบจริง ๆ แล้วอะไม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำอะไรให้ที่แบบว่าไม่รู้สึกไม่ดีหรือว่าอะไรเลยนะ อันนี้คือขอต้องขอโทษด้วยแต่คือจะบอกว่าแดเนียลคือ number one ตลอดนะ <laughs> เออคือมันเหลือเวลาน้อยแล้วด้วย แล้วก็ลองแล้วกับคนอื่นคือมีคนอื่นมีแค่มีแค่พี่วีคนเดียว ซึ่งกับพี่วีหนูลองแล้วไม่ไม่ work หนูก็รู้สึกว่าหนูโฟกัสแดเนียลแล้วก็ต่อให้เขาจะเลือกใครหนูก็ยังโฟกัสเขาคนเดียวจนกว่า มันจะจบใช่ไหมเกมจบเขาไม่เลือกหนูคือโอเค ก็คือเราเต็มเต็มที่แล้ว
ที่บอกว่าแดเนียล number one มาตลอด อันนี้คือแดเนียลรับคำพูดของเชอนะครับ แต่การกระทำของเชอมันก็ไม่ตรงกับตรงนั้นแดเนียลก็ <coughs> น้อยใจในระดับหนึ่ง แต่ว่าเหมือนกับพี่วีแดเนียลก็รับ รับทราบแล้วโอเคกับเชอที่เชอมีแบบอันนั้นคือสิทธิ์ของเชอที่เชอจะเลือกที่จะทำถ้าเชอทำแล้วเชอมีความสุขเชอก็ควรทำไม่ต้องเป็นห่วงความรู้สึกแดเนียลเหมือนกันนะครับ แต่ความรู้สึกดีๆที่แดเนียลมีให้เชอมันก็มีนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงหลังจากนี้อ่ะก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ คือคนเราชอบใครต้องพยายามรู้จักใจเขาอะพี่ แต่กับเชอมันไม่มีแบบ ไม่มีความพยายามที่จะเรียนรู้จักใจแดเนียลเอาแต่ความรู้สึกตัวเอง อย่าลืมนะว่าแดเนียลก็มีความรู้สึก ไม่ว่าแดเนียลจะโอเคกับทุกอย่าง ใจเย็นๆ พยายามให้ทุกคน happy อย่าลืมนะว่าแดเนียลก็มีความรู้สึก
ก็เหมือนกับเราเหมือนกับเราจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้อะทุกอย่างอะพอเขาพูดอย่างนั้นนะเหมือนการที่เราร้องคือหนูไม่อยากอ่อนแอให้ใครเห็นหรอกแต่คือบางครั้งมันก็แบบมันไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดไหมอะเออใครมันจะไปไหวอะต่อให้เก่งแค่ไหนก็เหอะมันก็ต้องมีแบบหน้าแห้งอะหนึ่งมีอยู่แล้ว ใช่ก็คิดว่าหนูเข้มแข็งจะตายแดเนียลบางเรื่องที่เขาบอกว่าหนูทำสวนอะเขาก็มีสวนนะการกระทำเขาอะ
สำหรับแดเนียลอะถ้าเปรียบเทียบกันแดเนียล take care แบบเรียนรู้จากคนอื่นกับการ take care ดูแลเขาในส่วนที่ดูแลได้ ส่วนเชอร์เวลาจะแบบไปเรียนรู้จากใครทำสนิทเกินไป เกินไปจริง ๆ ที่แบบแดเนียลจะยอมรับได้ แล้วมันแบบดูมีมีอะไรที่ข้างๆจะไม่ให้เกียรติกัน ถ้าถ้าเป็นคนที่เราชอบนะแดเนียลอะไปชอบใครแดเนียลยังไม่ไปแบบไม่ได้แบบแตะเนื้อต้องตัวอะไรกับใครมากแบบเกินเกินเหตุเกินผลนะครับ ครับผมน้องมุก น้องที่แดเนียลเป็นห่วงมาก มีความรู้สึกดีๆกับมุกไหมมีมากครับ อืมวันแรก ๆ เราไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ว่า มันเปลี่ยนไป อืม รู้สึกว่าเริ่มหวั่นไหวกับมุกในระดับหนึ่งครับ ผมรู้สึกกับมุกตั้งแต่อยู่สองวันก่อนใช่ไหมสองวันก่อนก่อนพลอยสายมา เริ่มรู้สึกกับมุกแล้ว แล้วพอได้ขึ้นไปคุยกับมุกมุกคือ โอเคเลย โอเคเลยจริง ๆ ความคิดของผมในตอนนั้นคือทำยังไงก็ได้ ให้มุกรู้สึกว่าไม่ต้องเกรงใจเชอถ้าเลือกแดเนียลมุกไม่ได้เป็นตัวเลือก แต่เป็นคนที่แดเนียลรู้สึกด้วยจริง ๆ
หลาย ๆ อย่างเรารู้ว่าพี่แดเนียลรู้สึกดีกับเราจริง รู้สึกดีบ้าง แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นชู้สาวหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริง ๆ ก็น้อยอะค่ะ เราเราเราสนิทกับพี่แดเนียลก็ประมาณวันที่สี่ที่ห้าแล้วอย่างเงี้ยก็ถือว่าน้อยอยู่ เราไม่ได้สนิทหรือพูดคุยตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสับสนทั้งสองนะหนูว่าพี่แดเนียลอะก็สับสนระหว่างเชอแล้วก็ผู้หญิงคนอื่นที่อาจจะเป็นหนูหรือเปล่า ซึ่งเชอเขาก็สับสนระหว่างพี่แดเนียลกับพี่วีอะไรเงี้ย